Botanic Garden Wollongong แปลงพุทธรักษา อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ สวยงามมาก พุทธรักษา หลากหลายสายพันธุ์ เหมือนบ้านเราเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เขาออกดอกเยอะ
Where
สวยงามเหลือเกินค่ะ <laughs> โอ้โห <laughs> เด็กๆสนุกสนานกันใหญ่เลย <laughs> เออ สวยงามมาก พุทธรักษา มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมมากเลยค่ะ ช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ ดอกต้นไม้กำลังออกดอกสวยงาม Botanic Wollongong ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย Botanic Wollongong เป็นช่วงที่ ดอกไม้กำลังบานสะพรั่ง ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเยอะ วันนี้ก็เยอะ มาเที่ยวบ่อยก็ว้าวทุกครั้งเลยนะคะ นี่เลยสวนกุหลาบ มาเที่ยว Botanic ต้องได้มาสวนนี้ก่อน
Rose garden in there.
Botanic Garden Wollongong สวนกุหลาบ กุหลาบกำลังบาน หอมตลบอบอวนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้ ดอกไม้กำลังบาน แปลงฤาษีผสม ที่ปลูกใน Botanic Garden Wollongong สวยงาม มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะฤาษีผสม
This is where they had the outdoor theatre.
เป็นหน้าข้างหน้าเป็นหน้าทางเข้า ยืนอยู่มุมบนภาพนี้ก็สวยงามเหมือนกัน ดูความร่มรื่นของ Botanic Garden Wollongong